สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ดิ้นกันสุดฤทธิ์ จับอาการปากกล้าขาสั่นบริวารประยุทธ์จันทร์โอชา เมื่ออานันท์ปันยารชุนเคลื่อนไหว ไม่เพียงแต่บางคนในทำเนียบรัฐบาล ไม่เพียงแต่บางคนในพรรคพลังประชารัฐ ต่างเรียงแถวกันออกมาดับเครื่องชน กับข้อเสนอแนะอันเปี่ยมด้วยความปรารถนาดีของอานันท์ปันยารชุน เท่านั้น หากแต่ท่าทีปะฉะดะ ต่อข้อเสนอแนะของนายอานันท์ปันยารชุน ซึ่งหลุดมาจากไทยภักดี น่าสนใจอย่างยิ่ง เป็นท่าทีอันผลักไสให้นายอานันท์ปันยารชุนไปยืนอยู่ในจุดเดียวกันกับพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล พรรคเสรีรวมไทย พรรคประชาชาติ พรรคเพื่อชาติ พรรคพลังปวงชนไทย โดยปริยาย ทั้งๆที่ในความเป็นจริง รากฐานและตัวตนของนายอานันท์ปันยารชุน ไม่น่าจะถูก ลุนหลังให้ไปไกล และห่างจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามากเพียงนั้น ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความหวาดหวั่น พลันพรึง อันเกิดขึ้นและดำรงอยู่ภายในกลุ่มบุคคล ซึ่งแวดล้อมอยู่โดยรอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าเป็นอย่างไร นี่เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามในการยกก้อนหินทุ่มใส่ขาตนเอง ต้องยอมรับว่านายอานันท์ปันยารชุนแม้จะไม่เห็นด้วยกับวิธีวิทยาในการรัฐประหาร แต่ก็มีความโอนอ่อนผ่อนปรนที่จะให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมา หลังรัฐประหารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2534 ถึงกับยินยอมในการเข้าดำรงตำแหน่ง เป็นนายกรัฐมนตรี แม้เมื่อรัฐบาลของพลเอกสุจินดาคราประยูรประสบกับความผิดพลาดในการใช้กำลังเข้าปราบปรามสลายการชุมนุมของประชาชนในเดือนพฤษภาคมปี 2535 ก็ยินดีเข้ามาประนอมปัญหา ท่าทีของนายอานันท์ปันยารชุน ต่อรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน ปี 2549 ต่อรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม ปี 2557 แม้ไม่เห็นด้วยในทางหลักการ แต่ก็ไม่ได้ต่อต้านแข่งขืนอะไร เพียงแต่ในเดือนตุลาคมปี 2563 ก็แสดงความรู้สึกออกมาบ้าง ทั้งๆที่เป็นความรู้สึกในท่วงทำนองของผู้ดีกรุงรัตนโกสินทร์ บรรดาบริวารแวดล้อมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ทนรับไม่ได้ ท่าทีที่ออกมาตอบโต้ถากถางนายอานันท์ปันยารชุน เหมือนกับจะยืนยันในความมั่นคงแข็งแกร่งของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าจะสามารถยืนระยะต่อไปได้ แต่ภายในการตอบโต้นั้นก็ดำเนินไปในแบบปากกล้าขาสั่น ขาสั่นเพราะฤทธิเดชนายอานันท์ปันยารชุนมิอาจประมาทได้ โดยก่อนหน้านี้นายสุพรอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้ได้สวนกลับนายอานันท์ปันยารชุน ว่าสงสัยหวังตำแหน่งนายกส้มหล่นเหมือนในอดีตโดยเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมานายสุพรอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีที่นายอานันท์ปันยารชุนอดีตนายกที่แสดงความเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีควรฟังเสียงผู้ชุมนุมว่าก่อนอื่นตนต้องขอบคุณอดีตนายกอานันท์ที่มีความห่วงใยบ้านเมืองแต่ยืนยันว่านายกพลเอกประยุทธ์มีความตั้งใจและจริงใจที่จะเดินหน้าแก้ไขให้บ้านเมืองให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นซึ่งที่ผ่านมานายอานันท์ก็เห็นแล้วว่านายกได้ทำงานมาอย่างหนักในการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองและพัฒนาประเทศให้ดีขึ้นโดยไม่มีรัฐบาลใดเคยทำมาก่อน นายสุพรกล่าวระบุว่านายอานันท์เองก็เคยเป็นถึงอดีตนายกมาก่อนย่อมเข้าใจเป็นอย่างดีในการทำงานในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวมถึงกฎกติกาของบ้านเมืองและที่ผ่านมานายกก็รับฟังเสียงประชาชนทุกคนแต่เสียงของผู้ชุมนุมนั้นไม่เป็นไปตามกฎกติกาเพราะการที่นายกรัฐมนตรีจะลาออกนายอานันท์ช่วยบอกว่าจะให้ใครมาทำงานเสียสละทุ่มเทดั่งเช่นพลเอกประยุทธ์หรือนายอานันท์อยากเข้ามาเป็นเองในรอบที่2หรือไม่ ขอตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดนายอานันท์ถึงต้องออกมาพูดในลักษณะนี้หรืออาจจะเป็นเพราะ หวังว่าหากนายกลาออกจริงตำแหน่งนายกจะหล่นใส่ท่านอานันท์เหมือนในอดีตท่านยังหลงไหลอยากกลับมาสู่อำนาจแบบเดิมเช่นนั้นหรือไม่ทั้งนี้คำแนะนำของท่านดูเหมือนจะเข้าทางท่านอานันท์เช่นในอดีตเลยแต่สถานการณ์อดีตกับปัจจุบันเหตุและผลต่างกันมากมายต้องยอมรับความจริงว่าท่านนายกพลเอกประยุทธ์เข้ามาแก้ไขความขัดแย้งและทุ่มเททำงานให้ประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริงไม่ได้มีผลประโยชน์แอบแฝงใดๆทั้งสิ้นขอให้ท่านอานันท์เข้าใจในความจริงใจความบริสุทธิ์ใจของนายกว่าทุกอย่างเสียสละทุ่มเทเพื่อประเทศชาติและประชาชนด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่เคยคิดหรือหวังผลเรื่องธุรกิจส่วนตัวเหมือนนักการเมืองบางคนในอดีตที่ผ่านมา ท่านอานันท์ก็รู้แก่ใจดีว่าเป็นใคร นายสุพรกล่าวโดยนอกจากนี้นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้ากลุ่มไทยภักดีก็ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุว่าแฮชแท็กเห็นต่างจากนายกอานันท์และได้โพสต์ข้อความตั้งคำถามหลายประเด็นว่าท่านนายกอานันท์เคยเห็นสิ่งที่ม็อบกระทำหรือไม่ โดยนายแพทย์วรงค์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า #เห็นต่างจากท่านนายกอานันท์ ท่านนายกอานันท์เป็นหนึ่งในนายกรัฐมนตรีที่ผมให้ความเชื่อถือมาก แต่การได้อ่านคำพูดที่ท่านพูดในเวทีแห่งหนึ่ง และสื่อสรุปว่าอานันท์ถามบิ๊กตู่ได้ยินเสียงม็อบไหม แต่จะลาออกหรือไม่เป็นสิทธิ โดยสาระที่ท่านพูดบนเวที ท่านพูดอยู่บริบทเดียว นั่นคือเด็กมองว่านายกเป็นตัวปัญหาเรียกร้องให้นายกลาออก ผมเลยไม่มั่นใจว่าเสียงม็อบที่เรียกร้องให้นายกลาออก ท่านได้ยิน แต่ท่านได้ยินเสียงที่ม็อบพูด หรือกระทำเรื่องอื่นอีกหรือไม่เช่น ท่านได้ยินเสียงม็อบด่าพระเจ้าอยู่หัวหรือไม่ ท่านเห็นม็อบล้อมรถขบวนเสด็จของพระราชินีและพระองค์ทีหรือไม่ ท่านเห็นม็อบชูนิ้วกลางใส่ขบวนเสด็จหรือไม่ ท่านเห็นม็อบเชิญชวนไปคุกคามพระมหากษัตริย์ที่ธรรมศาสตร์หรือไม่ ท่านเห็นม็อบกุเรื่องใส่ร้ายพระเจ้าอยู่ที่สถานทูตเยอรมันไหม ท่านเห็นม็อบโบกธงชาติอุยกูร์ทิเบตไต้หวันและฮ่องกงไหม หรือแม้แต่เสียงม็อบให้นายกลาออก ให้เลือกนายกคนใหม่ตามรัฐธรรมนูญแต่ไม่เอาสุดารัตน์ ท่านคิดอย่างไร ผมต้องขอโทษท่านด้วยและขออนุญาตเห็นต่างจากท่านครับ เพราะถ้าไม่นำเสนอเกรงว่าจะมีผู้ไม่หวังดีนำเรื่องที่ท่านพูดไปขยายผลเพื่อหวังผลประโยชน์ หลังจากนั้นก็จะรุกคืบเรื่องอื่นๆ จนนำไปสู่ความขัดแย้งที่ยากแก่การควบคุม #ด้วยความเคารพท่านอานันท์ครับ เอาแล้วงานนี้บิ๊กตู่มีสะเทือนแน่ อานันท์ปันยารชุนฝากถึงบิ๊กตู่ได้ยินเสียงเรียกร้องของคนรุ่นใหม่หรือไม่ หนุนโละ 250 สว เริ่มต้นผิดมา 7 ปีอ้างแต่กฎหมายไปไม่ถึงไหนแน่นอน อานันท์ถามประยุทธ์ได้ยินเสียงม็อบคนรุ่นใหม่หรือไม่ ชี้แก้รัฐธรรมนูญต้องลด 250 สว เลิกอำนาจโหวตนายก แนะแก้โทษมาตรา 112 รับโทษแค่ทางแพ่ง โดยเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม ปี 2563 ที่โรงแรมแมริออทสุขุมวิทพาร์ค มีการจัดเวทีนักคิดดิจิทัล ครั้งที่ 13 จากรุ่น แอนะล็อก สู่ยุคดิจิตอล เราจะลดช่องว่างการสื่อสารด้วยความจริงใจ และความงามได้อย่างไร จัดโดยภาคีโคแฟกประเทศไทย สถาบันเชนฟิวชั่น มูลนิธิฟรีดริช เนามัน สภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติ ศูนย์ศึกษาสันติภาพและความขัดแย้ง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยนายอานันท์ปันยารชุน อดีตนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าวันนี้หลายคนเข้าใจว่าสถานการณ์บ้านเมืองเราอยู่ในภาวะวิกฤต แต่คนในรุ่นตนมองว่าไม่ได้ผิดปกติ เพราะเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาไม่รู้กี่ครั้งในระยะเวลา 88 ปี ของการปกครองระบอบประชาธิปไตย ปัจจุบันปัญหาของเมืองไทยเป็นปัญหาที่เรียกว่าเป็นการเมืองเหมือนที่เคยมีในอดีต พอมีปัญหาทางการเมืองทำไปทำมาสู้รบกันเสร็จ ก็มีรัฐประหารจากนั้นเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ พอเขียนเสร็จก็เลือกตั้งและตั้งรัฐบาล ต่อมาอีก 7-8 ปี ก็วนเวียนกลับมามันไม่พ้นวงจรนี้ เพราะสิ่งที่เราทำในอดีต 88 ปี ไม่ว่าจะเขียนรัฐธรรมนูญ การตั้งรัฐบาล หรือมีนโยบายต่างๆ เป็นเรื่องของการมองผลในระยะสั้นเท่านั้น ไม่ได้มองประเด็นถึงแก่นราก มองประเด็นแต่เพียงผิวเผิน จึงไม่รู้ว่าเหตุที่ทำให้เกิดประเด็นนี้มันมาจากอะไร ดังนั้นทางออกที่ผ่านมาในอดีตเป็นทางออกระยะสั้น เหมือนอย่างที่เมืองไทยต้องการความสงบเรียบร้อย ซึ่งต้องเป็นความสงบที่ไม่ได้เกิดจากการบังคับ ไม่ได้มาจากเบื้องบน และไม่ได้มาจากเบื้องล่าง แต่เป็นความสงบที่ทุกฝ่ายพูดคุยกันแล้วยอมรับ นายอานันท์กล่าวต่อว่าตนพูดได้เลยว่าอันนี้เป็นข้อขัดแย้งระหว่างคนละรุ่น ซึ่งการใช้อินเทอร์เน็ต แพลตฟอร์มต่างๆ ทำให้เกิดปัญหาความไม่เข้าใจเกิดขึ้น ไม่เหมือนพูดคุยกันต่อหน้า ดังนั้นต้องเปิดกว้างและรับฟังกันให้มาก สรุปแล้ว ตนคิดว่าปัญหาของทุกประเทศเป็นเรื่องที่น่าวิตกในเรื่องการสื่อสารสมัยใหม่ จึงเกิด fake news ต่างๆขึ้น เป็นสิ่งที่ต้องระวัง ต้องฟัง และพิจารณาอย่างเที่ยงธรรมด้วย และความรุนแรงทางวาจาหรือ hate speech จะทำให้เกิดความรุนแรงทางกายภาพทันที นายอานันท์ตอบคำถามผู้ร่วมสัมมนาเกี่ยวกับประเด็นการร่างรัฐธรรมนูญว่า การเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ หรือปรับปรุงรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน เราต้องวางหลักเกณฑ์ว่าควรให้สั้น ไม่ลงรายละเอียดมากเกินไป และต้องดูมาตราที่สร้างปัญหา ที่มีปัญหาแน่นอนก็คือ การแต่งตั้ง 250 สว และให้อำนาจตั้งนายกรัฐมนตรี อันนี้ต้องออกไปแน่ๆ เป็นประเด็นทำให้เกิดการเดินขบวน เป็นสิ่งที่เยาวชนรุ่นใหม่และรุ่นเก่าอย่างตน อยากเห็นว่าไม่มีมาตรานี้อยู่ใน รัฐธรรมนูญฉบับต่อไป รวมทั้งมาตรา 112 คุณจะเขียนอย่างไรก็ได้ แต่จะต้องไม่เป็นคดีอาญา คือไม่มีการลงโทษ และเป็นคดีแพ่ง มีค่าปรับเท่านั้น และไม่ใช่ปรับในอัตราที่สูงเกินไป ต้องวางหลักเกณฑ์แน่นอนว่าอยากเห็นอะไร อีกหลายมาตราก็ต้องปรับปรุงกันไป อีกเรื่องที่จะเป็นปัญหา ผมไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะพูดว่าจะทำหรือไม่ทำ เด็กยืนยันว่านายกเป็นตัวปัญหา คนรุ่นใหม่มองว่านายกเป็นคนเดียวที่ปลดล็อกได้ จะปลดล็อกด้วยวิธีลาออกหรือไม่ ผมไม่รู้ ถ้าไม่ลาออก ผมก็ไม่ว่าอะไร เพราะเป็นสิทธิของท่าน แต่ต้องรู้ว่าเขาเรียกร้องอย่างนั้น ท่านฟังหรือได้ยินหรือไม่ ผมก็ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดจะเถียงกับเด็กรุ่นใหม่ โดยอ้างกฎหมายหรือกฎเกณฑ์ต่างๆ มันไม่ไปไม่ถึงไหน พอเริ่มต้นผิดมาตลอดแล้ว ผิดมา7 ปีแล้ว คุณอาจจะไม่เห็นด้วย ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยทุกอย่าง แต่พยายามเข้าใจ ผมก็พยายามเข้าใจสถานะของนายก สถานะของรัฐบาลเหมือนกัน ถ้าไม่เข้าใจกันก็ต้องคุยกัน ผมไม่สนใจจะเข้าไปร่วมด้วยทั้งสองฝ่าย เพราะเริ่มต้นก็ผิดแล้ว เด็กมันเริ่มต้นมา ตั้ง7 ปีแล้ว นายกถามว่าผมทำอะไรผิด เป็นการพูดคนละภาษา เด็กพูดภาษาดิจิตอล แต่รัฐบาลยังพูดภาษาแอนะล็อก สงครามการต่อสู้ก็คนละสนาม เด็กเล่นสนามนี้ ผู้มีอำนาจเล่นอีกสนามหนึ่ง ไม่เคยเจอกัน และพูดกันคนละประเด็น ผมเห็นว่าสังคมโลกเขาพูดกันว่า คุณจะมีสันติภาพไม่ได้ถ้าไม่มีความยุติธรรม และคุณจะไม่มีความยุติธรรม ถ้าคุณไม่มีความจริงใจระหว่างกัน นายอานันท์กล่าวโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ถูกแล้วท่าน 10 ชาติก็เจรจากันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ เหมือนสีซอให้ควายฟัง เด็กเขาพูดภาษาคนครับ แต่ไอ้บ้าคนนั้นไม่รู้ พูดภาษาอะไร มีผู้ใหญ่มาช่วยพูดให้ประยุทธ์ฟังว่าผิดตั้งแต่ต้นแล้วคนลาออกจะรู้เรื่องไหมเนี่ย ท่านอานันท์พูดถูกต้องค่ะ ผู้บริหารโง่แล้วยังอวดดีประเทศถึงชิบหายไงล่ะ เด็กยุคนี้ฉลาดเพราะคนแก่นี่แหละครับ ทำชั่วๆกันมาตลอด เด็กถึงเห็นมาตลอด เป็นคนไม่ดีถึง พูดแบบถอนงอกหมด ถึงเวลาแล้วครับ ที่ต้องปล่อยให้เด็กๆบริหารประเทศของเขาได้แล้ว ทุกวันนี้ประเทศแย่สุดๆเลยครับ ท่านพูดถูกค่ะ มันไม่เคยมองตัวเองหรอกว่าตอนนี้มันผิดหรือถูก เป็นนายกที่เกือบ 95% ที่ประชาชนไม่เอา มันยังกลับมาถามอีก มันผิดอะไร ไอ้นี่หน้าด้าน หน้าทนจริงๆ ผู้ใหญ่ผ่านบ้านผ่านเมืองมามาก ย่อมมองออก ใครผิดและควรทำอย่างไร ไดโนเสาร์มันเข้าใจภาษาคนยากค่ะ หวงอำนาจทั้งที่รู้ว่า ได้มาแบบผิดๆแบบโกงๆ สุดยอดเลยค่ะท่าน รักท่านมากกว่าเดิม ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่น่ายกย่องมากๆ นี่สิ คนที่ควรเคารพ เห็นด้วยกับท่านมากเลยครับ โละสวให้หมดเลยครับ ให้สวมาจากการเลือกตั้งครับ ท่านอานันท์พูดถูกต้องเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน และโพสต์ทูเดย์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม